Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ma a u, na sivaṃ brahmā, cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u, na sivaṃ brahmā, cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u, na sivaṃ brahmā, cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u, na sivaṃ brahmā, cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u, na sivaṃ brahmā, cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u, na sivaṃ brahmā, cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me. Ma a u na sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน Mānī mā mā āgaccheyya āgacchāhi ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน U a ma เกลื่อนกลเคลื่อนกันมา A ma u จงบูชาอย่าได้ขาด Sabbamahāpūjā mahālābhaṃ bhavantu me.